ลงมาเห็นรถ ถ่ายอยู่ข้างบนนี่ละแล้วก็ถ่ายไว้ที่รถ
ได้ค่ะ
ขึ้นบันไดมา
<laughs> สวัสดีค่ะปูเป้ KRK Property นะคะ ตอนนี้ค่ะ เราอยู่ที่นะคะ เราอยู่ที่จันทบุรีอยู่ในตัวเมืองเลยนะคะ นี่ วันนี้จะพามาเที่ยวบ้าน ที่นี่เรียกว่าบ้านอะไรนะคะ
บ้านจันเก้าโฮมสเตย์
จันเก้าโฮมสเตย์นะคะเป็นสถานที่ที่ร่มรื่นมาก
เจ้าของบ้าน
แล้วก็เจ้าของบ้านใจดีมากๆนะคะ นี่ จะมาโชว์อะไรนะคะ นี่ รถเบนซ์ค่ะ สวยมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นเบนซ์โบราณด้วยนะคะ เนี่ย อย่าลืมนะคะ ถ้ามาเที่ยวที่นี่ก็อย่าลืมมาแวะ พักแล้วก็ enjoy ธรรมชาตินะคะ เพราะว่าในละแวกเนี่ยค่ะ บ้านไม้โบราณนะคะ ที่เป็นโฮมสเตย์อะค่ะ ไม่มีนะคะ ก็คือจะหายากมากๆนะคะ นี่อยู่ใจกลาง จันทบุรีเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรถเบนซ์เมื่อกี้เข้าไปนั่งแล้วนะคะ <laughs> เข้าไปนั่งแล้ว แล้วก็ถ่ายรูปกับเจ้าของบ้านเรียบร้อยนะคะ โอเค Right now we are at Chantaburi and I just stay บ้านจันนาย Homestay. It's so nature and it's so amazing that that home I already live yesterday. So right now we live in the owner home. He's showing me the Benz car. You see, is limited and it's so big car and I already sit inside. <laughs> แล้วก็เข้าไปนั่งข้างในแล้วนะคะ ถ่ายรูปกับเจ้าของเรียบร้อยเนี่ยค่ะสวยงามมาก นะคะข้างหน้าก็จะมี อันนี้จะเป็นสีแบบเหลืองๆอะไรพวกนี้ค่ะนะคะ สีเหลืองแบบคลาสสิกนะคะ ดูไม่เบื่อนะคะเนี่ยค่ะ นี่ดูไม่เบื่อเลย แล้วก็ ตัวด้านในนะคะ อันนี้ตัวด้านใน ด้านในจะกลับกล้องให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นหนังแท้แบบนี้นะคะ สีแดงสวยมาก แล้วก็พวงมาลัยจะเห็นว่าพวงมาลัยเนี่ยค่ะ จะเป็นแบบ จะเป็นรุ่น หายากมากนะคะเนี่ย เดี๋ยวทำไมกล้องไม่ชัด นี่ค่ะ โอเคค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวให้ไปดูข้างหลังรถค่ะ เดี๋ยวไปดูหลังรถ นี่นะคะ สวยมาก เดี๋ยวจะลงรูปอีกทีนะคะ ว่ามันสวยจริงไหมนะคะ <laughs> อย่าลืมมาพักที่นี่นะคะ อะไรนะ บ้านจันนายโฮมสเตย์นะคะ บ้านจันเก้าโฮมสเตย์นะคะที่นี่ค่ะ ก็บ้านที่พักก็จะเป็นบ้านหลังเมื่อวานนะคะ หลังใหญ่หลังนั้นนะคะ ที่เป็นบ้านไม้นะคะ อันนี้จะเป็นบ้านเจ้าของนะคะ บ้านเจ้าของก็จะเป็นบ้าน ไม้คลาสสิกมาก ก็จะเป็นบ้านโบราณนะคะ ในของแต่ละอย่างที่เขาเลือกใช้นะคะ ก็จะ มีหลายที่มากเลยนะคะ จะมีหลาย จากแหล่งที่มาใช่ไหมคะ อันนี้มาจากไหนบ้างคะ อันนี้ นะถามเจ้าของก่อน ไปไหนแล้ว <laughs> พี่เพชรคะ แต่ละอย่างนี่มาจากไหนบ้างนะคะ
มาทุกที่ทุกทางในภาคตะวันออกและภาคเหนือ
นี่ โอ้เหรอคะโอ้
ครับ
เช่นอะไรบ้างคะอันนี้
เช่นตะกร้าอันนี้ มาจาก เชียงใหม่อำเภอ ชัยปราการอันโน้นก็มาจากชัยปราการเหมือนกันชาวเขา
อันนี้มาจากชาวเขาเห็นไหมเนี่ย
ปากากยอ ปากากยอ
แต่ละอย่างนี่ก็จะมีที่มานะคะ <laughs> จะมีแหล่งที่มาต่างๆนะคะว่า เนี่ยค่ะอันนี้มาจากชาวเขาปากยอนะคะอันนี้มาจากเชียงใหม่เลยนะคะ ไหนอีกนะคะ แล้วพวกลายฉลุพวกนี้ล่ะคะ
อันนี้ก็มาจากเชียงใหม่ฮะ
อันนี้ก็มาจากเชียงใหม่นะคะตอนนี้เราอยู่จันทบุรีนะแต่ว่าเชียงใหม่ของเชียงใหม่อยู่ที่นี่แล้วนะคะ
ตุ๊กตามาจากญี่ปุ่น
โอ้ตุ๊กตาไหนคะนี่ค่ะ
ครับ
ตุ๊กตานี่มาจากญี่ปุ่นนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ย สวยมากอันนี้มันเป็นไม้อะไรคะเนี่ย
อันนี้ไม้ยางครับ
ไม้ยางใช่ไหมคะ
แมวมาจากเชียงใหม่แมวไม้
อ๋อแมวไม้เนี่ยค่ะ อุ้ยลูกแมวลูกแมวเนี่ยค่ะเป็นแมว ไม้นี่ก็มาจากเชียงใหม่นะคะ แล้วกระบุงเนี่ยค่ะ
พวกหม้อไห
หม้อไห
มาจากยุคทวารวดีอันนี้ยุค
ฮะ
ทวารวดี
ทวารวดีเลยเหรอคะ
ฮะใช่
อันนี้มาจากยุคทวารวดีนะคะกี่ปีมาแล้วหลายกี่ปีไม่รู้
อันนี้เฉพาะอันที่เคลือบสองใบนี่นะ
สองใบ
อ๋อสองใบเนี่ยค่ะที่มัน เนี่ยค่ะ
ได้จากสระแก้ว
เนี่ยได้มาจากสระแก้ว
จังหวัด เพราะว่าเป็นแหล่งของทวารวดี
แหล่งทวารวดีนะคะเนี่ย
อันนี้กบนี่
ญี่ปุ่
กบแม่ลูกนี่มา
น
<laughs>
จากญี่ปุ่น
ค่ะร้านญี่ปุ่นมือสอง
กบนี่มาจากญี่ปุ่นนะคะเนี่ยค่ะ
กบแม่ลูก
มีนานาชาติเลยของบ้านนี้
เนี่ยค่ะอันนี้เหรอคะ
อันนี้อ่ะเป็นไหน้ำปลา
ไหน้ำปลาจากเมืองจีน
ไทย
อ๋อมาจากเมืองจีนโอ้แต่อันนี้มันก็ดูเก่านะมาจากไหนที่ไหนคะเนี่ย
อุ้ยอันนี้ของไทยไม่ใช่เหรอ อันนี้เป็นยุคอยุธยาค่ะ
อันนี้
โอ้มีของอยุธยาด้วยโอ้โหมีหลายแบบมากเนี่ย
เป็นหม้อ มีทุกสมัยเลย
อันนี้ค่ะ อันนี้มาจากอยุธยาค่ะ
อยุธยา
นี่ก็อยุธยานะคะ เนี่ยค่ะ
อันนั้นเป็นเต้าปูนเขาใส่ปูนกินหมากค่ะไห
อ๋อเขาใส่ปูนกินหมากนะคะตรงนี้ค่ะ
โบราณ
อันนี้เจ้าของบ้านนะคะนี่ <laughs> ขอบคุณค่ะเนี่ยค่ะดีใจมากพามาเที่ยวบ้านนะคะเป็นบ้านโบราณข้างในวัสดุข้างใน ก็
เชิญชมข้างในครับ
สวยงามมากค่ะนะคะเดี๋ยวไปดูข้างในนะคะ ตรงไหนอีก ตรงไหนอีกนะคะ
ชอบไลฟ์สดเหรอ
นี่ค่ะ
ตู้กับข้าว
นี่ค่ะ
ฮะโอ้ดูตู้กับข้าวนี้น่ารักมาก
นี่
อันนี้ค่ะเป็นเคาน์เตอร์ชงกาแฟ
เลยอ่ะ อันนี้
เปิดเพิ่มเปิด
เคาน์เตอร์ชงกาแฟ มองหายากมากเลยนะเนี่ย
ใส่ถ้วยจานชาม
อ๋อเป็นใส่ถ้วยจานชามนะคะเนี่ย
ใส่แก้ว
ตู้กับข้าวโบราณนะคะใครไม่เคยเห็นตู้กับข้าวก็เนี่ยค่ะ น่ารักดูดิมันอันเล็กมากเลยนะพ
ค่ะ
อตัวดูตัวดิฉันนะคะ <laughs> อันนี้เล็กกว่าตัวเราอีกนะคะ แล้วไปไหนต่อ
ห้องน้ำ
ห้
ข้างในมี
เข้าไป
องน้ำ
พลอยเหมือนกันนะไม่ใช่ค้าพลอยแต่มีพลอยสะสมกับพลอย <laughs> พลอยแดงนี่พลอยแดง
อ๋ออันนี้นะคะ นี่ก็จะมีพลอยด้วยนะคะ
พล อยเพทาย
อ๋อมีเพทายด้วย
เพทาย นี่ด้วยนี่ไง
And this one is a gem, is natural gem, is called petai.
Circle
Zircon, yeah, it's called zircon. Yeah.
ไลฟ์ให้สามีดู นี่ไลฟ์อยู่ใช่ไหม
ไลฟ์ Facebook ค่ะ
อ๋อเหรอเขาดูอยู่ไหม
ก็ไลฟ์ Facebook ค่ะ ดูอยู่หลายคนไม่รู้ใครดู
อ๋อเหรอ
เป็นลาย
ไหนคะ
เกวียนเขาเรียกอะไรพนักพิง
พนักเกวียน
ฮานะพิง
เกวี
พนักเกวียน
ยนโบราณจากเชียงใหม่อันนี้
อ๋อ
มันของเชียงใหม่เยอะ
ลาย
This is come from เชียงใหม่ อันนี้มาจากเชียงใหม่นะคะ
จากเชียงใหม่
นี่ค่ะ
Traditional Thai cart
นี่ค่ะ
Traditional Thai cart you know cart
Traditional Thai card
ที่เป็นold vehicle
อ๋อ
เป็นยานพาหนะโบราณของไทย
อ๋อ
vehicle cart
นี่ก็ เชียงจากเชียงใหม่เหมือนกันไม้เนี่ย
เชียงใหม่ ของเชียงใหม่เยอะเลย
ช้าง
อ๋อ เป็นช้างใช่ไหมคะ
นี่เป็น
อันนี้ค่ะ
โตกของทางเหนือเหมือนกันไม่ใช่โตกเขาเรียกอะไรนะโก๊ะ พวก ทางเหนือเขาเรียกอะไร บม
นี่นะคะ
บมบมกระบม
ถ้าบม
กระบม
คนอีสานเรียกบมแต่ถ้าคนเหนือเขาเรียก
บม
แต่ว่ามันทำไม
พวก สำหรับ เวลานึ่งข้าวเหนียวเสร็จแล้วใช่ไหมต้องมาแผ่ให้ไอร้อนออกก่อนที่จะเก็บเข้ากระติบ
อ๋อ อ๋อใช่ใช่ค่ะ
ข้าวเหนียวคืออันนี้บม
เข้า
ไม้สัก เป็นบมไม้
เวลานึ่งข้าวแล้วก็เอามาแผ่ใช่ไหมคะ
เอามาแผ่เพื่อไล่ไอร้อนก่อน แล้วก็ถึงจะลงกระติบข้าวเหนียว
แมว
อืม
พงหยิบแมว
บม บมนี่ของเหนือทั้งนั้นเลยโต
อันนี้ก็ของเหนือเลย
กหวายของเหนือ
ค่ะ อืม
เฮ้ยเรามีโตกไม้สักด้วยนะของเหนือ
นี่ค่ะ
น้องสายอรุณ
ค่ะ
แก้วไวน์พวกแก้วไวน์พวกแก้ววิสกี้อะไรนี่ จาก
This is the white
นี่โตกไม้สักของเหนือเห็นไหม
เนี่ย อันนี้มาจากไหนนะคะ
เยอรมัน
เยอรมัน
อ๋อ This is come from German อันนี้มาจากเยอรมันนะคะเนี่ย สวยมากเลย
นี่ wine glass จากฝรั่งเศส wine glass
ก็
นี่ค่ะ ไปไหนต่อนะคะ
เห็นตกของเชียงใหม่เนี่ยตกเหนือตกไม้สัก
นี่ค่ะ
นี่ตกไม้สัก เมื่อกี้ถ่ายแล้วตรงนี้ใช่ไหมมุมนี้
อ๋ออันนั้นยังไม่ได้ถ่าย
อ๋อเนี่ยคือโตกไม้สักเวลานั่งกิน
อ๋อ อันนี้ค่ะ
ขันโตกดินเนอร์
อ๋อ ขันโตก นี่ค่ะ
ขันโตก ไม้สัก
ในนั้นนั่งกินข้าวก็
ใช่
ใช้ขันโตก
นั่งกินข้าวปูเสือนะ
อันนี้จะเป็น
คันช่อง
<laughs>
ให้คันช่อง
แต่งหน้านะคะ เป็นกระจกแต่งหน้าที่แต่งหน้านะคะเป็นที่แต่งหน้าโบราณจะมีกระจกนะคะ
รับเล็บแมว ฝรั่งก็จะเรียกว่า dressing table
นะคะ อันนี้ dressing table นี่ค่ะ
แต่งหน้าแต่งตัว
<laughs> อันนี้มาจากเชียงใหม่อะ
เชียงใหม่
มาจากเชียงใหม่เลยนะคะ ไอตรงอันนี้เหรอคะ อันนี้มาจากไหนคะ
อันนี้มาจากเกาะเกร็ดนนทบุรี
ก็เกต
มาจากนนทบุรีเครื่องปั้นดินเผานะคะ
เครื่องปั้นดินเผา ของเกาะเกร็ดเกาะเกร็ด
เนี่ยค่ะ สวยมาก
นี่ที่รับที่รับที่รับที่
มี <laughs> รับเล่นแมว
ที่รับเล็บแมว
ไหนคะ
ให้เล็บแมวได้เกา
นี่ ตุ่มลายครามราชบุรีค่ะ
อ๋อ
อันนี้ไม่โบราณแต่ว่าเป็นยุค
ลายโบราณ
ที่เขาลายแบบโบราณลายไทย
อืม
เป็นดีไซน์ เป็น traditional Thai design นะลายเนี่ย ลายคราม
อ๋อ
สี white and blue ลายคราม
สวย นะ เนี่ย
white and
สวยมากแล้วเก้าอี้เนี่ยคะ
อ๋อเก้าอี้หวายญี่ปุ่น <laughs> Japanese
อันนี้ Japanese chair นะคะ อันนี้เป็นเจ้าเก้าอี้หวายญี่ปุ่นนะคะ
หวาย
เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
งานบ้านนี้มีแบบนานาชาติเลย
มีหลายแบบนะคะ เมื่อกี้
อันนี้ที่เกาเล็บแมว
<laughs> อันนี้ที่การเลือกแมวจากไหนคะ
เรามีของจากสวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะมีกล่องดนตรีสวิสเดี๋ยวให้ดู
ไหนคะ ไหนคะ
Music Box
อัน
She's showing me the music box from Switzerland. <laughs> Anyone come from Switzerland, you should know
นี่
about it.
น้องพาน
อะไรคะ
อันนั้นพานจากพานหินทรายจากเขมร
อันนี้เหรอคะ
จากปราสาท
อันนี้เหรอคะ
ใช่อันนั้น
โอ้ this is come from Cambodia.
ต้น อันนั้นเจ็ด
นี่หยก
อ๋อ this
ก้อน
นี่หยก jade หรือเจได
is a jade. They collect gems and then like old things.
jade from Myanmar
If anyone like to อะไรนะคะ อันนี้
Antique
If anyone like antique thing, you don't miss to stay here.
antique
Is called อันนี้อะไรนะบ้านจัน
บ้านจันเก้า
บ้านจันเก้า
โฮมสเตย์
Homestay.
นี่ไง
Okay.
นี่ from Switzerland Music Box
This is a music box from Switzerland.
เห็นไหมนี่สัญลักษณ์ของสวิสชุดพื้นเมืองเขาเนี่ย
อ๋อ You know about that? This is like a
traditional
traditional dress, right?
dress of Swiss people
อืมแล้วก็อะไรคะ อ๋อ
นี่ไงยังฟังได้ มีเสียงด้วย มีเข็มกัด
อ๋อ
เข็มกัดรอเก้าตรงนี้
แต่ว่าเสียงมันจะอยู่ตรงในกล่องนี้ใช่ไหมคะ
ใช่อยู่ข้างในค่ะอยู่ตรงเนี้ยค่ะ
อ๋อ แต่ว่าเราเก็บของตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ เก็บกำไร
อืม อันนี้มันเป็นใส่ถ่านหรือใส่อะไรคะ
มันเป็นไขลานค่ะไม่มีฐาน
อ๋อ มันไขมันก็มีเสียงของมันใช่ไหมคะ
ใช่นี่ไง
อ๋อ ตรงอันนี้จะเป็นไขลานนะคะ
ไขลาน
อันนี้ค่ะ ภาษาอังกฤษอะไรไม่รู้ไขลาน
ไขลานไม่รู้มีภาษา สวิสอยู่ตรงนี้ด้วย
This is a
ภาษาสวิส
Swiss language or I don't know.
มองเห็นไหม
Can you read it? เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ใกล้ๆใกล้ๆแล้วเขาจะเห็นมันกลับด้านหรือเปล่าไม่รู้นะ
ใช่ใช่ปะ ทำไมมันไม่เห็น
เห็นค่ะแต่ว่าไม่รู้มันกลับด้านไหม
มันเบลอ
กลับด้านไหมไม่รู้
มันเบลอ อืม
องค์สร้อยที่อยู่ในหลุมฝังศพอ่ะอยู่ที่ไหนนะยุคทวารี
ทวาราวดีไม่ใช่ทวารี พูดชัดๆทวาราวดี
ทวาราวดี สร้อยจากหลุมศพ
อ๋อ
ทวาราวดี
ตรงไหนคะ
อยู่ห้องนี้มั้ง
หลุมศพไหนคะ <laughs> She
ไม่รู้ ไม่แน่ใจอ๋ออยู่ข้างนอกแขวนอยู่ที่ไห
and the owner said
แขวนอยู่ที่ไห
he got necklace from หลุมศพว่าอะไรคะ
From the graveyard graveyard
graveyard <laughs> and he's showing me right now.
นะจะ
มันคล้ายๆอันนี้ค่ะ
It's so scary. There, there, there. อันนี้นะ อันนี้เป็นสร้อยจากหลุมฝังศพนะคะ
มันเป็นแบบ
It's a necklace gravy
ปะการัง
right? Gravy ใช่ไหมคะ
graveyard
Graveyard. <laughs>
From the graveyard
This is from the graveyard.
มันคล้ายๆปะการังเนาะ คล้ายๆพวกตระกูลหอยอะไรแบบนี้
It look like a coral or shell
อืม ใช่
like that.
ไม่รู้เห็นเขาว่ามาจากหลุมฝังศพ
อันนี้ล่ะ
อันนี้อีกัวน่าทำจากขี้เลื่อย
อ๋อ ขี้เลื่อยภาษาอังกฤษ อันนี้อีกัวน่าจากขี้เลื่อยนะคะ
ทำจากตอ
This is a animal I don't know.
พูด
<laughs> ฮะ อีกัวน่า
กัวน่า
อีกัวน่าภาษา
อีกัวน่า
ภาษาอังกฤษเลยค่ะอีกัวน่า
เหรอคะอีกัวน่า from wood เหรอคะ
Big chameleon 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 ก็คือกิ้งก่า
อ
ถ้า big chameleon หรือก็คืออีกัวน่า
ืม It look real but it's not. อ๋อแล้วนี่ล่ะ อันเนี้ย
อันนี้ตะเกียง
อ๋อโคมไฟตะเกียงและ
ตะเกียงสมัยก่อนโ
It's old lamp.
ฮ
It's old lamp.
เขาเรียกว่า lantern
อืม
โอ้ lamp lamp หรือ
นะ
lantern ก็ได้ lantern ที่แปลว่าตะเกียง
เนี่ย
อืม
grandfather
อ๋อ
รูป grandfather
อันนี้รูป คุณปู่นะคะ อันนี้ค่ะคุณตา
ตา
นี่ค่ะ
ตาของพี่
แล้วก็รูปนั้นพ่อ mother เอ้ย father
อ๋อ
ว่า
father
อ๋อ นี่
แบบนี้
นี่รูปคุณพ่อนะคะ แล้วอันนี้ล่ะคะ
อันนี้คุณตา
ใช่ค่ะ
grandfather grandmother
อ๋อ
Grandmother ไม่ใช่ grandmother คือยาย
เออ
grandfather ใช่กับปู่ต
grandfather
<laughs>
grandfather
าได้
เนี่ยค่ะ
อันนี้ symptom of Sweden
symbol
symbol of
นะคะ
Sweden
ลิลลี่ ดอกลิลลี่ของฝรั่ง
นี่ค่ะ
บางทีกษัตริย์เขาก็เอาไปเป็น
เฮ้ย
symbol นี่คือลิลลี่หรือตา
อ๋อ
นี่
ลูกเสือไทย
เจ้าของบ้าน อันนี้
เป็นลิลลี่หรือตาลูกเสือไทย อันนี้คือเจ้าของบ้าน
อ่า
ที่นี่เมื่อก่อนใช่ไหมคะ
อ่า คือลุงแล้วก็แมวไม้
อ๋อ
ของบ้านคือคนนี้แหละค่ะ
<laughs> แมว
ที่ใส่หมวกยืนอยู่
อ๋อ นี่คือเจ้าของบ้าน This is
อ่า
<laughs> คนสร้างบ้าน
owner <laughs> He is owner here นี่เป็นเจ้าของบ้านนะคะ
เดินเดินไปเลยครับเดินเดินเดินเข้าไปข้าง
สร้างบ้าน
นี่ค่ะ
ในเลย
ข้างในเนี่ยค่ะ
ข้างใน
ยังไม่หมด ยังไม่หมดนะคะ ข้างในยังมีอีก
ห้องคอมพิวเตอร์
นี่ค่ะ มันจะเป็นห้องคอมพิวเตอร์ค่ะ
นี่
This is the computer desk you see <laughs> ในอันไหนเองนะคะ
แล้วก็ตุ๊กตาญี่ปุ่นอะไรนะชื่ออะไรนะพงษ์ นะสองตัวนะตากระยาย ยิบจากญี่ปุ่น
That is from Japan อันนี้มาจาก ญี่ปุ่นนะคะ ตุ๊กตา
อ๋อ พวกตุ๊กตาแมว
นะพวกถ้วย
ตุ๊กตาแมวต่างๆนะคะ
พวกแมวกวักอะไรพวกนี้
นั่นแหละ นี่
อันนี้ก็มีถ้วยด้วยนะ ถ้วยชามโบราณนะคะ นี่ค่ะ เป็นดินเผานะคะ นี่ดินเผา
ข้างใน
เอออันนี้ล่ะคะ
ห้องน้ำ อันนี้เป็นเครื่องหวายจาก
อันนี้เป็นหวายจากไหนคะ
ของเก่า
อันนี้หวายอะ
ไหนได้จากที่ไหนนะ จำไม่ได้แล้วหลายแหล่ง เยอะ
<laughs> นี่นะคะ ไหนคะ
เยอะ
ไปดูกับ
มีห้องน้ำ
กระบุงตะกร้าก็ มาจากเชียงใหม่ห้องน้ำ
อ๋ออันนี้ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำนี่จะเป็นหินก้อนใหญ่เลย หินอะไรไม่รู้อ่ะ
หินกาบเขาเรียกหินกาบ
อ๋อ นี่เป็นหินกาบนะคะ
แล้วก็หินอันนั้นไม่นวดเท้าเหมือนในห้องที่น้องนอน
อ๋อ นี่ค่ะจะเป็นหินกาบในห้องน้ำค่ะ แล้วก็มีหินนวดเท้าด้วยนะคะ นี่ค่ะ
เหมือนบ้านที่โฮมสเตย์
เหมือนบ้านที่โฮมสเตย์เลยนะคะ ถ้าใคร อยาก พักอยู่ที่แบบเป็นโฮมสเตย์อยู่ในใจกลาง จันทบุรีนะคะ ไม่ไกลจากอะไรนะ บ้านโบราณ
ชุมชนริมน้ำ
ตรง ชุมชนริมน้ำอะค่ะ ก็คือใกล้มากเลยนะคะ แล้วก็นะคะ สามารถพักบ้านตรงนี้ได้ อันนี้คือพักไม่ใช่ในห้องนะ พักทั้งหลังได้ด้วยนะคะ <laughs> เพราะว่าบ้านใหญ่มากนะคะ เมื่อคืนก็พักไปแล้วนะคะ พักทั้งหลังคนเดียว <laughs> แล้วก็นะคะ วัสดุต่างๆก็จะเป็นแบบ โบราณแล้วก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ นะคะ ถ้าใครมาจันทบุรี อย่าลืมมาเที่ยวที่นี่นะคะ แล้วก็มีอะไรต่างๆมากมายค่ะ แล้วก็ข้างล่างนะคะ มีบอกไปแล้วนะคะ มีรถเบนซ์ด้วยนะคะ <laughs> รถเบนซ์โบราณนะคะ เมื่อกี้ได้มีโอกาสไปนั่งด้วยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะมีแบบของแบบรุ่นเก่านะคะ มีโอ่งอันนี้ค่ะ มีรุ่นเก่า แล้วก็แบบใหม่มาผสมนะคะ มีทั้งแบบใหม่แบบเก่าผสมกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เนี่ยค่ะ เป็น กระจกแบบ
น้ำยา
เก่านะคะ เนี่ยค่ะ มีแบบเก่าใหม่ผสมกันนะคะ ถ้าใคร สนใจก็อย่าลืม อันนี้จะเป็นบ้านเจ้าของนะคะ ก็ สไตล์การแต่งก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าบ้านเจ้าของก็จะมี อะไรเพิ่มเติม มากกว่าเดิมนะคะ เพราะว่าจะเป็นบ้านของเจ้าของก็จะมีพวก อะไรนะ ของโบราณต่างๆที่หายากๆอะค่ะ ก็จะอยู่ในนี้นะคะ นี่ค่ะ
น้องต้องมาครั้งต่อไปต้องเอาชุดไทยมาด้วยนะ
<laughs>
มาถ่ายรูปกับรถโบราณ
ใช่ใช่มาครั้งต่อไปอย่าลืมเตรียม
มานั่งรถโบราณถ่ายรูป
<laughs> เอาชุดไทยมาด้วยเขาบอก
ชุดไทยแบบเหนือก็ได้นะมีไหมคะ
ชุดแบบเหนือก็มี
ชุดไทยแบบเหนือ
มีค่ะ
มีเนาะเอานั่นแหละได้เลย
ถ่าย ถ่ายข้างหาประตูด้วย
อยากเห็น
<laughs> ค่ะ
เซลฟี่เซลฟี่
คนแต่งชุดเหนือมาว่าส่วนใหญ่เขาจะใส่แบบภาคกลางมา
นี่ค่ะ ในประตูนี่ค่ะนี่เจ้าของค่ะ
ชอบเลยเอาชุดไทยเหนือเหนือ
ค่ะ
เออ
นี่ค่ะ อันนี้ค่ะถ่ายกับประตู อันนี้คือประตูค่ะ <laughs> กำลังดูอยู่นะคะ เจ้าของบ้าน
ให้ ดูคนที่เขาเคยมาถ่ายชุดไทย
อ๋อ
ที่
นี่ประตูไม้โบราณนะคะ อันนี้ไม้ประตูไม้อันนี้มาจากที่ไหนคะ
จากบ้านเก่าที่เขารื้อ
บ้านโบราณ
อ๋อ เป็นบ้านเก่านะคะ
ดู
เก่าโบราณในเมืองจันทร์เนี่ย
อย่างเงี้ย
บ้านเก่าโบราณในเมืองจันทร์เพราะว่าบ้านเก่าที่นี่มันเป็นร้อยปีเลยนะคะ หลายร้อยปีเลยอ่ะ
ร้อยบางบ้านก็150 ปี
อืม
นี่คือนี่เคลือบกระเบื้องจากไหนเนี่ย <coughs> พง
อะไรเหรอ
ญี่ปุ่นเหรอ
จีน
จีนจากจีน
นี่ค่ะ
เซรามิกจีน
เซรามิกจีนนะ
อันนี้เครื่องเคลือบจากเซรามิกจีนค่ะ อันนี้ พวกนี้นะคะ
นี่นกฮูกพวกนกฮูกเนี่ย
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
อืม คนญี่ปุ่นมาพักที่นี่เยอะใช่ไหมคะ
มีค่ะมี
มี
อ๋อ
ทุกชาติเลยสวิสก็เคยมีนะ
<laughs> อ๋อ สวิตก็มีนะคะ
สวิตเซอร์แลนด์ก็มี
นี่ถักอันนี้ถ่ายสวย
อ๋อ แล้วอันนี้เหรอคะ อันนี้คืออะไรโคมเหรอคะ
อันนี้งานฝีมือโคมไฟของ ที่ไหนนะคง
ของทางเหนือแหละ
ทางเหนือ
อื
ก็ทางเหนือฝีมือเหนือ
ม
ถักโดยฝีมือคนไทยเนี่ย ห้องน้ำเป็นไงมัน
ห้องน้ำ
ออกแบบเองทำเองนั่นนะ
ห้องน้ำสวยมากเลย แล้วหินนี่ไปหาที่ไหน <laughs> หินเก่าแบบนี้หายากมาก
อ๋อก็มีขายนะคะ
อ้าวเหรอคะ
พวกที่เขาใช้จัดสวนทำรีสอร์ทตกแต่งบ้าน
อ๋อ อ๋อ
ก็มีขายอยู่ บ้านจัดสวนนี่ไงน้อยนา
ไหนลูกเนี่ย
น้อยนา
อันนี้เจ้าของบ้านอีกตัวหนึ่ง เนี่ย
น้อยนา
มีตรงนี้อีก <laughs> เจ้าของบ้าน
เราก็ดูคนที่แต่งชุดไทยอะนะ
ไปไหนลูก ฮะ
ในเว็บ ในเพจบ้านจันเก้าอ่ะ